แฟนๆเฮลั่น เก๋ไก๋ ณัฐธิชาประกาศข่าวดีแล้วล่ะค่ะ เป็นปีที่ดีที่สุดของเธอเลยสำหรับนางเอกและยูทูบเบอร์สาวคนดังอย่างเก๋ไก๋ ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ เพราะนอกจากจะเป็นปีที่ได้เปิดตัวในฐานะนางเอกของทางช่องสามแล้ว ยังเป็นปีที่เก๋ไก๋เรียนจบปริญญาตรีในคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพอีกด้วย โดยเจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวดีในชุดครุยพร้อมแคปชั่นว่า มาแจกกันเนอะ มาแจกกันนะ มาถ่ายรูปกันค่ะ เด็กหญิงเก๋ไก๋สไลเดอร์จบแล้ว งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะแม้จะงานยุ่งแค่ไหนแต่ก็ไม่ทิ้งการเรียน แถมปีนี้ยังได้เปิดตัวในฐานะนางเอกคนใหม่ของทางช่องสามอีกด้วย ยังไงก็ต้องรอติดตามความปังกันได้เลยค่ะ เชื่อว่าเรียนจบแล้วก็คงจะมีเวลาลุยงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ